I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go.
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้มาพบกับน้าหนุ่มอีกแล้วนะครับ วันนี้น้าหนุ่มก็ได้ไปเจอทริปทริปหนึ่งนะครับ เป็นทริปปลาช่อน เป็นทริปปลาช่อนบ่อกุ้งนะฮะ <coughs> ค่าขันก็อยู่ประมาณที่ 400 ปลามันจะได้เยอะได้น้อย เราไม่รู้นะว่ามันเป็นปลามันอยู่ในบ่อกุ้ง อายุบ่อประมาณ 8 เดือนได้นะครับ ที่ว่าทราบข่าวมา ที่ได้ถามน้าคนที่เขาจัดนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับ ปกติไปทำงานไม่ตื่นเช้าขนาดนี้นะครับ ตกปลานี่ตี 5 ตี 4 ตี 5ยังไหวครับ ถ้าว่าเวลาไปทำงานตื่นเช้าอย่างนี้ก็คงดีนะครับ <laughs> อย่างว่านะฮะ อันวันนี้ก็นานๆเผื่อจะได้มีสักครั้งหนึ่งว่าจะได้ไปกับพบปะเพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันนะครับ ก็ไปแชร์ประสบการณ์กันไป วันนี้จะรวยไม่รวยไม่รู้ครับ แต่ของมันอยู่ในน้ำอะไรก็แน่นอนไม่ได้ครับ เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ่อแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็หาที่จอดรถนะฮะ ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ บ่อเป็นบ่อสวยมากครับ ทางเดินรอบบ่อนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอชมกันอีกทีนะครับ วันนี้ครับ ครับก็ตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงแล้วนะฮะ ตั้งแต่เช้ามานี่รู้สึกว่าปลาช่อนกัดดีเหมือนกัน แต่มันอยู่ที่ฝีมือเรา อย่างผม ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว2ตัวนะครับ ก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะ ก็ ร้อนครับแดด ไอหน้าร้อนเนาะ ก็ทางเจ้าของทริปนะฮะ เขาบริการดีนะฮะเรื่องน้ำเรื่องข้าวนะครับ มีขี่รถบริการมาส่งถึงที่ที่เราตกปลาได้มา ตกปลาเลย แต่ตอนนี้คนก็เริ่มบางตานะครับเพราะว่ามัน ร้อนนะฮะ แต่บางคนบางน้าบางท่านนะฮะก็ได้ปลาค่อนข้างเยอะ มันส่วนมากจะได้ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าจะได้เป็นส่วนใหญ่เมื่อเช้านี้ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งตัวใหญ่ แล้วก็มาเพิ่งจะมาได้ตอน 11 โมงอีกตัวหนึ่ง ปลาค่อนข้างกัดถี่ครับแต่ แดดมันร้อนครับ ปลาลงหน้าดินหมดเลย ครับเดี๋ยวยังไงรอชมผลงานตอนเย็นนะครับ ครับผมครับ ครับ ตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่จนจบทริปนะครับเพราะว่าแดดมันร้อนฮะเป็นคนสู้แดดไม่ค่อยไหวสักเท่าไหร่ ก็ขอตับกลับก่อน แต่ ได้ปลาไหมได้นะครับปลาถือว่ากัดค่อนข้างดีนะฮะ กัดจัดในช่วงเช้านะพอแดด เริ่มมาก็ กัด น้อยลงนะฮะแต่ก็กัดเรื่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับบ่อเพราะว่ามันเป็นบ่อกุ้ง ก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งนะฮะ บางท่านก็ได้เยอะบางท่านก็ได้น้อย อย่างผม ว่ามันได้น้อยไหมมันก็ ไม่น้อยนะ3ตัวตัวละโล มันก็โอเคนะครับ ไอ ระดับค่าคันประมาณนี้นะ ผมก็ว่าไม่แรงไป อย่างน้อยๆเราก็ได้มาพบไอ้เพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันนะครับ มาแลกมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน ก็ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้น้าหนุ่มด้วยนะครับ